โค้งสุดท้ายของการประกวดผลงานผ้าทอและหัตถศิลป์จากสี่ภาค เตรียมสู่ความเป็นหนึ่ง บนเวทีประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ และงานหัตถกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอรรษิษฐ์ สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ และงานหัตถกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาว่า ล่าสุดการประกวดเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้ว สะท้อนถึงกระบวนงานผ้าที่ได้รับการพัฒนาอย่างยิ่งยวด ดังที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงอุทิศพระองค์ใช้ความรู้ความสามารถมาริเริ่มสร้างสรรค์แนวทางพัฒนาผ้าไทย ให้มีความยั่งยืน และเสริมทักษะด้านการออกแบบ การย้อมสีธรรมชาติและการตลาด ขณะที่นายสยามศิริมงคล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกล่าวว่า ผลงานที่ผ่านมาเข้าสู่การประกวดรอบรองชนะเลิศ ระดับประเทศในวันนี้ แสดงให้เห็นถึงความประณีต และเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น ที่สร้างสรรค์ขึ้นจากช่างทอผ้า และช่างหัตถศิลป์ทำให้เห็นถึงศักยภาพ และความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินไทย ในการผสมผสานผ้าไทย กับอัตลักษณ์ท้องถิ่นได้อย่างน่าประทับใจสำหรับการประกวดครั้งนี้ คณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกตามชิ้นงานที่เหมาะสม เพื่อเข้าร่วมชิงชัยในรอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศ รวม ห้าสิบเก้า ชิ้นงาน เป็นประเภทผ้า ห้าสิบสี่ ผืน และงานหัตถกรรม ห้า ชิ้นงาน จากผลงานผ้าทอ และงานหัตถกรรมจากตัวแทน สี่ ภูมิภาคทั่วประเทศ ที่ผ่านการคัดเลือกจากรอบตัดสินระดับภาค รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ชิ้นงาน ประกอบด้วยประเภทผ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ผืน และงานหัตถกรรม เก้า ชิ้นร่วมติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกคน ในรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าไอคอนสยาม กรุงเทพมหานคร